อ่ะสำหรับคันนี้นะฮะอ่าเรนเจอร์ที่มาด้วยเรื่องการคลัตช์จมนะคาดว่าน่าจะเป็นปั๊มคลัตช์เสียแต่ อ่าอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้ด้วยเลยนะในกรณีที่มาทำกับอู่เรานะก็คือไอ้เจ้าตัววาล์วตัวเนี้ยเนี่ยวาล์วตัวเนี้ยเอาเอาไขควงจี้ชี้ดูดิ เออนั่นน่ะวาล์วตัวเนี้ยที่ไขควงชี้อยู่นะฮะ เนี่ยวาล์วตัวเนี้ยก็จะมีปัญหาเรื่องแตกอยู่บ่อยๆเดี๋ยวเราจะทำการถอดแล้วต่อตรงไปให้เลยนะเพื่อตัดปัญหาในอนาคตนะเพราะเกิดมันไปแตกไปอะไรขึ้นมาลูกค้าหรือเจ้าของรถเองก็ทำเองไม่เป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการถอดแล้วต่อตรงไอ้เจ้าวาล์วตัวนี้ให้เลยนะก่อนที่จะทำการแก้ไขเปลี่ยนในส่วนของตัวแม่ปั๊มคลัตช์ล่างอ่ะถอดไปเลย ถอดเลยถอดเลย อ่ะตอนนี้เรากำลังทำการที่จะทำการถอดในส่วนของตัววาล์วนะเราต่อตรงไอ้ตัววาล์วให้นะฮะ มันก็จะปลดกิ๊บล็อกสองตัวนะแล้วก็สามารถดึงตัววาล์วออกมาได้เลยนะครับผม อ่ามันจะมีกิ๊บล็อกหัวท้ายนะแล้วก็ดึงท่อน้ำมันออกนะแล้วตัววาล์วที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็จะหลุดออกมานะครับผม อ่ะเห็นไหมฮะเรากำลังทำการนะปลดตัวกิ๊บล็อกหัวท้ายออกนะฮะมันจะมีกิ๊บล็อกนะนะกิ๊บล็อกเนี่ยด้านนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ด้านนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะถอดกิ๊บล็อกสองตัวนี้ออกก็จะสามารถดึงวาล์วออกมาได้แล้วนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดในส่วนของตัววาล์วนะออกมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเนี่ยฝั่งนี้มันจะมีกิ๊บล็อกตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้คือกิ๊บล็อกนะฮะ อ่าส่วน อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะมีกิ๊บล็อกอีกตัวหนึ่งน่ะกิ๊บตัวเนี้ยซึ่งมันจะล็อกอยู่ตรงมุมฝั่งนี้นะฮะ น่ะแค่เนี้ยปลดกิ๊บสองตัวเนี้ยก็สามารถดึงไอ้เจ้าตัววาล์วนี้ออกมาได้แล้วซึ่งปัญหาคือไอ้วาล์วตัวเนี้ยตรงตูดตรงเนี้ยมันชอบแตกพอมันแตกน้ำมันก็จะรั่วออกหมดเลยแล้วทีนี้คลัตช์มันก็จะจมก็หายไปเลยนะครับผมทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะฮะเราก็จะนำหัวท้ายของตัว ท่อน้ำมันนะที่มันเคยต่อกับตัววาล์วเนี่ยเอามาชนกันเอามาชนกันแล้วก็นำกิ๊บล็อกตัวเนี้ยนะฮะ กิ๊บล็อกตัวเนี้ยล็อกเข้าไปนะครับผมอ่ะ อ่าก็จะจับหัวท้ายของตัววาล์วมาต่อชนกันนะครับผม อ่ะตอนนี้เราได้ทำการถอดนะฮะตัววาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกตัววาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ตัวนี้นะฮะหัวท้ายมาชนกันนะแล้วก็เอากิ๊บล็อกนะฮะกลับไปใส่เหมือนเดิมล็อกมันไว้เหมือนเดิมนะฮะก็คือถอดตัววาล์วออกไปเลยนะเจ้าวาล์วตัวนี้นะฮะ นะฮะถอดออกไปได้เลยไม่ต้องใส่กลับไปแล้วนะฮะถอดออกไปได้เลยนะครับผมในกรณีที่วาล์วมันแตกนะสามารถถอดทิ้งต่อตรงได้เลยโดยไม่ต้องไปซื้อวาล์วตัวใหม่มาใส่นะครับผมอ่ะต่อเสร็จหน้าตามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าแก้ปัญหาได้นะครับในกรณีที่วาล์วแตกนะฮะ